สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะพามาตำมะม่วงนะคะ มะม่วงวันนี้ใช้มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ หนึ่งลูก แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกก็มีพริกแดงจินดา พริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียม มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า หอมแดง แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็กุ้งแห้ง ปลาแห้งนะคะ วันนี้พาตำมะม่วงแซ่บๆนะคะ ก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ ใส่พริกลงไปก่อน ทั้งพริกแห้งพริกสดนะคะ เดี๋ยวขอตำพริกแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะ ตำพริกกับน้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปตำกับพริกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความเผ็ดก็สามารถปรับได้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศแล้วก็บุบๆให้แตกก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่ามะม่วงเขาเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็ตามด้วยหอมแดง ลงไปตำ ลงไปตำพร้อมกันกับน้ำปลาร้านะคะ จะได้หอมๆนะคะ กดๆเบาๆก็พอนะคะใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ จะได้หอมๆกลิ่นน้ำปลา จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยมะม่วงนะคะ ลูกเดียวนะคะ ได้เยอะมากเลย มะม่วงแก้วขมิ้น ใส่หมดเลย เมนูแก้ง่วงนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน ตำไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลากรอบนะคะ ปลากรอบไม่ต้องตำแล้วนะคะ เดี๋ยวปลากรอบเขาจะละเอียดเกินไป อ่า เอาสากขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ทัพพี คนคนเอานะคะ อืม น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำ ตำมะม่วงนะคะ สีสันนะคะ สีสันน่ากินมาก มากๆเลย ชิมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม ขาดเหลืออะไรเราจะได้เติมนะคะ ก่อนที่จะตักเสิร์ฟนะคะ เราต้องชิมดูก่อน รสชาติอร่อยเลยค่ะ พอดีเลยนะคะ อร่อยพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ สีสันน่ากินมากเลย ตำมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ มาตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย นี่เลยนะคะ มากินตำมะม่วงด้วยกันนะคะ แซ่บๆ แก้ง่วงเลย แก้ง่วงได้ดีเลยนะคะ ใส่ปลากรอบใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลย ชิมดูแล้วนะคะ อร่อยเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศด้วยเพื่อสีสันนะคะ สีสันดูน่ากิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำมะม่วงค่ะ ตำมะม่วงแซ่บๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ